สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่ แปด นะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ ชื่อองค์กรนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า International Monetary Fund นะครับ หรือตัวย่อว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ประวัติการก่อตั้งนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จากการประชุม United Nations Monetary and Financial Conference นะครับ หรือที่รู้จักกันในนาม Bretton Woods Conference โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตัน ดี ซี สหรัฐอเมริกา และมีฐานะเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติครับ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งนะครับ ส่งเสริมการขยายตัวที่สมดุลด้านการค้าโลก การสร้างเสถียรภาพของอัตราการแลกเปลี่ยน การป้องกันแข่งขันลดค่าเงินเพื่อความได้เปรียบทางการค้า และการแก้ไขปัญหาดุลการชำระเงินของประเทศอย่างเป็นระเบียบครับ บทบาทและหน้าที่นะครับ กองทุนการเงินมีบทบาทหลักในการสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ รวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน และความช่วยเหลือทางวิชาการ แก่ประเทศสมาชิก เพื่อให้ระบบการเงินระหว่างประเทศมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นครับ จำนวนสมาชิกนะครับ ปัจจุบันกองทุนการเงินมีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศครับ เพิ่มจาก ยี่สิบเก้า ประเทศเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยประเทศสมาชิกล่าสุดคือสาธารณรัฐนาอูรูครับ ซึ่งเข้าเป็นสมาชิกกองทุนการเงินตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้ประเทศที่เป็นสมาชิกกองทุนการเงินนะครับ จะต้องเป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาติมาก่อนแล้วครับ ไทยเป็นสมาชิกเมื่อไหร่นะครับ ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ ของกองทุนการเงิน เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ในกองทุนการเงินตามพรบให้อำนาจปฏิบัติเกี่ยวกับกองทุนการเงินและธนาคารระหว่างประเทศครับ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ รวมทั้งผู้ว่าการและรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย จะทำหน้าที่เป็นผู้ว่าการและผู้ว่าการสำรองในกองทุนการเงินตามลำดับครับ ประโยชน์ที่ประเทศไทยได้รับนะครับ ประเทศไทยเคยได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินกองทุนครับ ภายใต้โครงการกู้เงิน Standby รวม ห้า ครั้งครับ ในวงเงินรวมทั้งสิ้น สี่พัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน เอส ดี อาร์ ครับ โดยครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวนเงิน สี่สิบห้าจุดยี่ห้า ล้าน เอส ดี อาร์ ครั้งที่สองเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำนวน แปดร้อยสิบสี่จุดห้า ล้าน เอส ดี อาร์ แต่เบิกถอนจริงจำนวน สามร้อยสี่สิบห้า ล้าน เอส ดี อาร์ ครั้งที่สามเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้าน เอส ดี อาร์ ครั้งที่สี่เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จำนวน สี่ร้อย ล้าน เอส ดี อาร์ แต่เบิกถอนจริงจำนวน สองร้อยหกสิบ ล้าน เอส ดี อาร์ และครั้งล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวน สองพันเก้าร้อย ล้าน เอส ดี อาร์ แต่เบิกถอนจริงจำนวน สองพันห้าร้อย ล้าน เอส ดี อาร์ ครับ
ข่าวเกี่ยวกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจส่อฉุด จี ดี พี ทั่วโลกรุนแรงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข่าวเกี่ยวกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจส่อฉุด จี ดี พี ทั่วโลกรุนแรงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กองทุนการเงินระหว่างประเทศระบุในรายงานที่มีการเผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมว่า การแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจที่ที่เกิดขึ้นรุนแรงทั่วโลก หลังจากที่โลกเคยขับเคลื่อนด้วยระบบโลกาภิวัตน์ตลอดช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานั้น อาจบั่นทอนตัวเลข จี ดี พี โลกสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยอาจโดยบั่นทอน แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในบางประเทศ หากมีการแบ่งแยกทางเทคโนโลยีร่วมด้วย ทั้งนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่า แม้กรณีที่เศรษฐกิจโลกแบ่งขั้วกันในวงจำกัดก็อาจลด จี ดี พี โลกได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่จำเป็นต้องประเมินผลกระทบที่มีต่อเครือข่ายความปลอดภัยทางการเงินระดับโลกด้วย รายงานได้ระบุว่าการหมุนเวียนของสินค้าและเงินทุนทั่วโลกลดน้อยลงหลังเกิดวิกฤตทางการเงินในโลกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และการออกมาตรการการจำกัดทางการค้าก็สูงเพิ่มในปีต่อๆมา ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่าความสัมพันธ์ทางการค้าแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นส่งผลให้ปัญหาความยากจนทั่วโลกลดน้อยลงอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขณะที่ยังประโยชน์ให้แก่ผู้บริโภครายได้น้อยในประเทศที่พัฒนา เศรษฐกิจพัฒนาและผ่านสินค้าราคาย่อมเยา ดังนั้นการยกเลิกการเชื่อมโยงทางการค้าจะส่งผลกระทบต่อประเทศรายได้น้อยและผู้บริโภครายได้ต่ำ
คำอภิธานนะคะ หนึ่ง ส่งเสริมการขยายตัวที่สมดุลด้านการค้าโลก ส่งเสริมการนำสินค้าส่งออกและนำเข้าให้เท่าๆกัน สอง สร้างเสถียรภาพของอัตราการแลกเปลี่ยน สร้างความมั่นคงที่จะแลกเปลี่ยนอัตราเงินหนึ่งเปลี่ยนไปอีกสกุลเงินหนึ่ง สาม การแก้ไขปัญหาการชำระของประเทศอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย การแก้ไขปัญหาของผลสรุปของการกระทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ โครงการกู้เงิน สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน เอส ดี อาร์ เป็นโครงการสิทธิพิเศษถอนเงิน เป็นทรัพย์เงินทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ ห้า การแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรุนแรงทั่วโลก เป็นการที่ประเทศมหาอำนาจจะแย่งชิงการแข่งขันทางเศรษฐกิจ หก โลกเคยขับเคลื่อนด้วยระบบโลกาภิวัตน์ โลกพัฒนาด้านการติดต่อสื่อสารการขนส่งเทคโนโลยี แสดงให้เห็นถึงความเจริญเติบโต เจ็ด บั่นทอนตัวเลข จี ดี พี ทำให้มูลค่าของตลาดและสินค้าในบริการต่างประเทศลดน้อยลง แปด เศรษฐกิจโลกแบ่งขั้วกัน แย่งชิงแข่งขันแต่ละประเทศ เก้า การหมุนเวียนของสินค้าและเงินทุนทั่วโลกลดน้อยลง จำนวนครั้งที่สามารถขายสินค้าออกไปได้และเงินทุนสำรองลดน้อยลง สิบ การออกแบบมาตรการจำกัดทางการค้า การที่รัฐบาลลดการค้า เพื่อปกป้องผลผลิตภายในประเทศ สิบเอ็ด ความสัมพันธ์ทางการค้าที่แน่นแฟ้น มิตรภาพทางการค้าที่มั่นคง
ครับและกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ